ថ្ងៃនេះក៏បានសូត្រ มงคลจักรวาลธมมหา จักรวาลใหญ่มหามงคลจักรวาล นะ เป็นการขยายนะจากสริทิติเป็นเขมสริทิติ นะเขมะความเกษม สริคุณงามความดีนะ ครูบาอาจารย์เต็งตุ สริทิติเองก็อยู่เขมะมาต่อนะ มาเกิดสรุปเองก็มีตังรมสริทิติพรหมสริทิตินะ มาตมาก็พรหมปัญญาสริทิตินะก็จะเป็นการมงคลนะ โสดรถไปเธออ้อยคนเอง เมียนกำลังเมียนบารมีเมียนคุณคล้ายๆว่าเวียน เวียนรักษาคุ้มครองคนเองนะเพราะว่าจะมองไปก็ธรรมะน้อยเองก็พยายามมาต่อ มาขยายเอาเจี๊ยกนะนางแบบก็ปรับตุกมันละเอียดลานะ แต่มาขยายเคยถ่า นะวิเมียนเจริญยางที่นางแบบเต็นบันปรับทุกปรับทุกมันหมดนะ หรือว่าปรับทุกเฮยในเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันน้อย วิเมียนต้อง พรหมวิหารกับเมียนอันนี้คือปรับทุกขณาด้วยอานุภาพของเมตตา ความรักกรุณาความสงสารมุทิตาความยินดีอุเบกขาความเข้าไปเพ่งพิจารณา ในบางแห่งก็แปลว่าเข้าไปวางเฉยนะอุปะอิขะอุปะเข้าไปอิขะแปลว่าไปดูตบมือ ตบประกรัวนะ มันมีอยู่ในหลายหลายหมวด นะ อยู่ในบารมีในอุปบารมีปรมัตถบารมี บารมีอุปบารมีปรมัตถบารมีอุปทปรมัตถบารมี นะขยายติดนะ เมียนเอาหนังพรหมวิหารนะ เมียนเอาหนังอปมัญญา เมียนเอาหนังเจโตวิมุตติเมตตากรุณามุทิตาตุสุเปกขาเจโตวิมุตติความหลุดพ้นทางใจเพราะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเมียนเอาหนังโพชฌงค์ อุเบกขาโพชฌงค์นะองค์ปัญญาคือตรัสรู้คือการเข้าไปเพ่งพิจารณา อุเบกขาก็ต้องเมียนมุทิตาเมียนกรุณาเมียนเมตตาพองนะสัมโพชฌงค์องค์ปัญญาคือตรัสรู้พร้อมก็ได้เคลียร์ หรือตรัสภาวนา เองเจริญเมตตากรุณามุทิตาตุสุเบกขาภาวนาเวียก็เป็นเราเจริญเรื่องเจริญหมวดเจริญอย่างนะเราเจริญหมวดหัวข้อคือหน้าที่เจริญอย่าง พอเองบัน อธิบายบันขยาย เองนังเด้งแต่โอ้คำว่า เมตตามุทิตาอุเบกขาเนี่ยเมียนเราแค่พรหมวิหารมาอย่างเมียนเราเจริญเมียนเรา เจริญเรื่องนะแต่เองต้องศึกษามาเองเมียนเวเลีย ได้จะมาโสดสมัยนี้ให้ เองโสดได้แย้แล้วก็ซ้ำแดงพอตมาบันขยายได้ขยายโยมสดับเวงแต่ว่าอานุภาพอานิสงส์เวียกันนังเวียนเจริญอย่างเดียวพอเองบันขยายตัวนางที่มันจะได้ศีลสมาธิปัญญาหน่อย ศีลสมาธิปัญญาวิมุตตินะความหลุดพ้นเวียนเวียนต่อตัวติดหรือวิมุตติญาณทัศนะ นะ การเห็นความอย่างรู้ถึงความหลุดพ้น นะทางปัญญานะ ทางศีลสมาธิปัญญาเพราะศีลสมาธิปัญญานะเวสมาธินังเชื่อมต่อเนียบาน ได้กิตมาโสดสมัยนี้ให้โสด นะมาวิตองเนี่ยบานเชื่อมเนียบานได้รถสตาร์ทอยู่ รถมาเครื่องเยอะไว้เต้ามาอย่างนะ เต้าหังมุกมาอย่างนะมันสบันถอยกรอยละบางทีก็ถอยกรอยคลาอนุโลมตีโลม นะ บานเด็กบานเข้าใจทั้งเรื่อยๆนะ การปฏิบัตินี่ปฏิบัติสองไงอยู่ปฏิบัติบางไงแต่งตัวก็แต่เจีย เธอบานสองไงเธอบอลอ้อยเตียนที่โยมเธอเจ้าไง โยมกินนาวางก็โมมันวางก็มันกัดอ้อยมันวางโมมบานดักบาท นะ ดักบาทก็ถือว่าโยมดักบาทเจริญนะถือว่าแล้วแต่ความสะดวกโยมสมัยนี้ น้องอ้อยเราได้ไปเดิมเวียนเราอยาก สภาพสังคมเศรษฐกิจ นะแต่ละไงเวียประโดเตาลืน มาเองมันปรับตูมันปรับโคลนปรับจัดเองก็นอนโลกยากนะ เป็นเมียนต่างระบาดเจียก็เมียนระบาดมันเจียก็เมียนนะโจรลงชีวิตเมื่อเองน้องอ้อย เมียนแต่เนี้ยหรือว่าซอดแต่เนี้ยมันก็แต่มันหวานอย่างหน้าเมียนกล้าเมียนแต่เมียนเจริญ นะแล้วแต่เองนังบริหารจัดการ เธออย่างนาชีวิตเองนังผ่านตัวบานมันทางโลกหรือว่าทางธรรม <coughs> ทางโลกก็เองคือหน้าที่คนเองตามปกติหน่อย เมียนหน้าที่เองก็คือตามปกติทางธรรมเองก็ เมียนเรียปฏิบัติคลา เมียนเรียเป็นเรียหมดสดับตีลง ตีคุยสมาธิมาวัดมาวา ได้ที่ธรรมะเธอสมัยนี้เหรโยมโมวันโมตามปฏิบัติโสดมนต์ ตามปกติหน่อยโยมโมเองก็บัน นะ อธิบายว่าสดับพระบางอย่างถึงเป็นนัง ก็เรื่องที่ค่อนข้างที่ยาก นะแต่เองก็ต้องฝึกอยู่ต้องเธอ มาบันเทิงก็นัง หมดโอกาสหมดเวลาอายุก็หมดตัวเรื่อยๆฉะนั้นนี้ก็นังหมดตัวติดเฮยอยู่นะ เพราะว่า ติดนะไปบนไงเนาะ ก็นังหมดนะ ช่วงวันที่31นะ แล้วเงยโยมนาวางก็จะอยู่สวดมนต์ข้ามปีเอเป็นบานจัดการ นี่เองเธอแบบสวดแบบธรรมดานะสวดแบบธรรมดาโยมนาสะดวกโยมนามันสะดวกโยมนามันสะดวกสดับทาง สเลงผ่านหอกระจายสเลงหอกระจายข่าว จากดังลือมันดัลครบนี้ก็อย่างว่าเองนกปฏิเองบันลือลูกโสด นะเรื่องใดประตูหรือบางคุยสดับเด็กสดับบ้านต้องเอาโยม นะถึงเองสดับในเรื่องอย่างน้อยก็จัดสงบ นะด้วยปัญญาเป็นคอยเกิดนะโมตามกรอยบางอย่างนะ เพราะแต่บางอย่างไม่ต้องประเวลียเทิมแต่นัง เข้าใจบานเทิมแต่การอุปธรรมเองเคยเกียกบานมันเงยหลายอยู่เรื่องของปัญญาเรื่องของความรู้เรื่องของความเข้าใจ ได้ติดมาโสดแต่ละไงแต่ละไงโสดแต่มันก็คุยสมาธิพอคุยสมาธิข้างกระดงที่กระเบิกอยู่ข้างกระดงเรือระเบิกนะอันนี้คือสมัยนั่นเองนะ ต่อมาเคยอย่างที่สองเคยพอของการสวดมนต์ ของการปฏิบัติ โมริเรยต้องเธอตลอดนะ เมื่อมันจำเป็นนะก็มันบันผักมันบันชมนอกจากสุขภาพมันตรงหรือว่าจะภาระอย่างนี้ตีด อันนี้เองก็นั่ง ชบคละผักคละ มาเมียนพระเราก็เธอตามปกติอยู่เธอเรื่องปกติธรรมดา มันเป็นเรื่องแปลกเรื่องธรรมดาของวัดสกเอง ได้ติยมลือเจ้าไอ้ธรรมาโนดับจังชนำไว้ก็ลือสนมันปรึกเลือย นะเป็นน้ำก็สนมันแปลกละ มันแปลกละสมัยนี้มาสนมันขยาย <coughs> พอสนมันขยายนี่ เวีย พัฒนาการเต้าลืนเต้าชงายนะบานขยายทำไมจะเลยบทมวยเนี่ยหน่อย มาโลก โบทำไมอันนี้ก็จองลำบากแต่เราเป็นอังตมันนำสดมันปรึกเงยรูปทอ รูตัวจ่าอยู่แต่สมัยมันบานเธออย่างจอบก็อาศัยแต่คุยฝึกคุยเรียน นะเพราะว่าบางอย่างเนี่ยไม่ต้องมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนานะ มันไม่ตัดเราดับจะนำไว้ได้เดลบทเดล เปียกได้เดลมาเปิ้นรวยเปิ้นชนำกันได้เดลนะ แบบนี้ก็ สำหรับพงที่เรียนโมปฏิบัติโมวิอาจมันเหมาะโยมเหมาะสำหรับโยมนำบานเรียนบานหรือว่าเรียนโมมันเจริญเนี่ยก็อยู่ตามครูบาอาจารย์สันตามแบบตามตำรา ที่ครูบาอาจารย์บันปรับตุบันอธิบายตุเนี่ยแต่พงที่เรียนโม อันนี้เฮ้ยมีความรู้แล้วเฮ้ยน้อยโนสำเนียงโนมันบาดความรู้เวียดัน ดันในตัวมุกเรื่อยๆ ดันโลเลียอยู่ จะได้หนึ่งเกิดก็เลยมาไปเกิด เพราะจากการปฏิบัตินี่ เวียมันบ้านเรา ได้แดดลงไปเองปฏิบัติสมัยโซนสมัย นะครบอย่างที่โยมเธอการเจ้าไงแต่กับบานอนุบานอันนี้เธอแสดงกับบานเสรา บานแต่บานจะถึงก็บานอยู่ เองเธอบอลน้อยเตียนก็ได้เฉลี่ย
không ha.
อย่างน้อยเองบานเธอตามหน้าที่ นะทานนามัย นะเท่าที่เองเธอบานตามกำลังนะ มาโยม
Ha.
เมียนกำลังเมียนความสามารถก็โมเซลละใหม่โมพัฒนาเรื่องของเซลล์ ความปกติของ เปียกใหญ่ความปกติของโตโคลนความปกติของจัดของตังเฮอไม่เกิดอย่างนา ภาษาปรังเคยเต นะ วิเมียนวจนะภาษาวจนะภาษานะเคยนิยม ภาษาที่เมียนเปียกใหญ่ เมียนภาษาใหญ่อวจนะเนี่ยมันเมียนเปียกใหญ่ นะภาษามนุษย์กึก นะมนุษย์กึกก็เมียนภาษาได้เนี่ยโยมเคยเต ภาษาวิเมียนเจริญอย่าง เปียกมวยคนนี้ก็อาจจะมีความหมายเจริญอย่างหรือว่า ระบาดมวยคนนี้ก็อาจนั่ง เฮาบานเจริญอย่าง แล้วแต่ภาษาอยู่แล้วแต่ภาษาธรรมะได้เคลีย นะบางที เรื่องมวยคนนี้เฮามันได้เคลียอยู่เข้าใจมันได้เคลียนะ อันนี้ก็โยมจะต้องศึกษาเมื่อถ้าเรื่องของสภาวธรรมนี่เป็นเรื่องของ ระบาดทีเวียเมียนโนเฮยเพียงแต่เองก็เอ้ยมันเข้าใจจัดเองเอ้ยมันเข้าใจก็เอ้ยโจรมันดอน นะ ทั้งที่เมียนโนตลอดทั้งรูปธรรมอรูปธรรมรูปธรรมอรูปธรรมนะ ธรรมะของรูป อรูปธรรมธรรมะของอรูปหรือว่าธรรมะเป็นเมียนรูปนะ นามธรรมธรรมะของชื่อของเฉพาะ นะนิรนามธรรมธรรมะที่มันเมียนเฉพาะหรือว่าปราศจากเฉพาะ มันเมียนเฉพาะก็จะอยู่ เป็นเมียนจรัญอย่างมีจรัญความหมาย แล้วแต่เองนั่งไวความหมายเบกหรือการใกล้กันปริศนาธรรมธรรมะที่ไปต้องมาไวมาพิจารณา มาเรียนมาศึกษามาโสด ได้ขแมรเจ้าไห้ ก็ไว้ตมาตองหมดใหญ่กับขแมรทั้งที่ ใหญ่เซมก็บานแต่เองทำขแมรก็ต้องใหญ่ขแมรรอยวิดรอยเวียนบานติดมาบรรยากาศนะเพราะว่าภาษาซีเมกับสดับตราก็บานแต่ขแมรนี่ วิจอง สกเองเนี่ยคล้ายๆกับไปกล้วยมัดตัวเรื่อยๆก็เมงสมัยก็มันบานใหญ่ก็ต้องกล้วย นะพัฒนาการมันก็ดังเตาติดมาสภาวะนะ แต่ช่วงนี้ที่ตมาโสดแต่ละไงแต่ละไงนี่ ภาษาเขมรโจรโมหรือว่าระบาดจักไปโจรโม พอระบาดโจรโมเองต้องใหญ่เสียมเนี่ยมันโจรเนี่ยอยู่สภาวะเนี่ยมันโจรเนี่ยนะไปซื้อนั่งระบาดจักมันบานนะ เวียอาจารย์บ้านนั่งยุคสมัยนี้ แต่สภาวธรรมระบาดจักที่เองปฏิบัติเตเวต้องไปเชื่อมต่อเนี่ยอยู่แต่เชื่อมต่อเนี่ยเลยต้อง มา แปลงหรือว่าหมอประโดนกับเขมรคละนะแล้วจะอ้อยปวดจ้ะไหม เองอ้อยแต่จัตตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังตามแบบอ้อยหมดลัง แต่ไงนี้สมัยกันจัตตารโรพระมหาพรหมวิหารธรรมาวัฏันติพระมหาเมตตาพระมหากรุณาพระมหามุทิตาพระมหาทสุเปกขาก็ในวินังปโดทำไม นะไว้กัดขแมรนะกัดขแมรพังเนี่ยจากธรรมะ บนอย่างก็เกิดเมตตาขึ้นเอง ความรักกรุณาความ สนอเมตตาความสลายกรุณาความอนัต นะมุทิตาความอ่อนอุเบกขาการโจรการพิจารณาการประกรว นะเคยเห็น ว่าถ้า จากการปฏิบัติเรื่อยๆนี่เวียมันโยได้เดียว พอเองบานเรียนโมไว้แบบนั้น นะชนำนากับ อายุวันโนสุขังพลังเนี่ยนะโสดมาลังอะไรก็โสดบานนะ แต่พอเองมโยจัตตารโรพรหมวิหารธรรมาพรหมวิหารธรรมาวทันตินะเมตตาหรือว่าพระมหาเมตตานี่คือเองขยายธรรมะ จากเมตตาธรรมดาเกิดมหาเมตตาเกิดพระมหาเมตตาหรือเปรียบมหาเมตตาก็อย่างพี่น้องทม เกิดเมตตาธมกรุณาธมมุทิตาธมอุเบกขาธม นะก็อย่างอนุภาพเวียนขยาย ธรรมะนะ เวียนมันบันนำสำแดงนะและเองมันบันเจ็บเคตำรา ที่ครูบาอาจารย์ เนื้อมทาเนื้อมใหญ่โม ปีเดิม อนุกถาโมไว้ก็เด็กเอ๋ยท่าบานเอ๋ย เองลวงทาบทไอเตนที่ครูบาอาจารย์ มันบานเนื้อมทาเมียนเต นะอันนี้คือต้องศึกษาต้อง ยุทธปกรัวมือถ้าได้ทยมเธอแสรเจ้าไห้ มาโยมเธอแสรได้ไปเดิมก็พระเกิลพระกระใบไปจูรไหมน่ะสตุง นะแต่สมัยนี้ มาพลากก็รถขึ้นดิมาสะดวกรถจะรถพรวกก็เมียน นี่คือ พัฒนาการ นะเวมโนสำแดงเป็นเทคโนโลยีวิเจริญ ทางธรรมก็ได้เขนียง มันก้อยโลกโซแต่ได้เดลได้เดล นะไม่แต่โยมยังเธอได้เดลมันบานไหมนะ มาโยมสตุงพระโคกใบได้เดล สตุงเบเดล เธอบานอย่างเจ้า พอแต่ อ้อยโซได้เดลบานไหมสมัยโยมยังในสภาพเดลมันบาน โยมต้องประโดดต้องพัฒนาตลอดเวลาอันนี้คือทางโลก ทางโลกที่มีการพัฒนาตลอดเวลา มามันพัฒนาโนมันบาน เพราะว่ามนุษย์เองมีความรู้ความสามารถเท่าเรื่อยๆพัฒนาเรื่องสติปัญญาเป็นขึ้นตะวันชงายเจียงแดง นะ ทางธรรมก็ได้แค่นี้ มาเองนะมาอยู่แต่ได้เดลเธอแต่ได้เดลถ้าได้เดล สมัยมันต้องเรียนได้อยู่ เธอแต่ตามมนุษย์จากโบราณไปเดิมครูบาอาจารย์ไปเดิมก็พอว่านะ แต่ศักยภาพมนุษย์เองยังเมียนเราสำนองนะ แห่งปฏิบัติแห่งเรียนแห่งศึกษาแห่ง เตบานเรื่อยๆได้จิตมาโสดสมัยนี้ไง แห่งถ้าโสดไปเดิมถ้า ตะเลื่อยหอยสมัยแห่งตะเลื่อยจังแดงติดโสดตะเรื่อยๆตะเรื่อยๆเป็นกล้วยบานมานองมันเตมานองมาโตปีโตนะเป็นกล้วยประโดตะเรื่อยๆจากการบานโสดสมัย พัฒนาการเกิดพัฒนาการ นะที่เรานะถ้า วิมีการพัฒนาตัวเรื่อยๆต่อยอดนวัตกรรมเธอทำไมนะ เธออ่อยเวียเจียเจียงแดลเธออ่อยเวียเจี๊ยกเจียงแดล นะทั้งที่บดแดลก็ให้ เองสมาธิหนังหมกปรับปรุงหมกบูรณาการหรือว่าหมดเธอไว้เป็นปิ้ง นะ ปริปูรณาการทำให้มันเต็มรอบสมปูรณาการทำให้มันสม่ำเสมอ ต่อวิเสมอนะสมปูรณาการเธอให้มันเสมอวิสมปูรณาการเธอให้ ปราศจากความเสมอเนี่ยหรือว่าความเสมออย่างพิเศษแจ้งต่างเคยจริง วิสมาธินังบาน พัฒนาการต่อ เตา เราเจี๊ยก็บานมันเจี๊ยก็บานข้อก็บานเต้าก็บาน นี่คือระหว่างอดีตธรรม เธอเดวิพจน์เตยปัจจุบันธรรมเธอที่บุงเกิดประเน อนาคตธรรมเธอที่มุมตันดอลโลกธรรมเธอของโลกโลกยธรรมเธอที่ประจำโลกเธอที่ของชาวโลก โลกธรรมเธอที่พจน์เป็นโลก เคยแต่ยังเธอยังเป็นจรณดับ ยังเป็นจรณประเภทจรณความหมาย ต้องเจียต้องโจต้องเจีย ก็เธอต้องออกอยู่นะ อันนี้คือ คำว่าเธอมายางนี่สามารถขยายบันเกิดรวยเกิดเปื้อน นะ ไม่เองเข้าใจจะเฮ้ยมันเป็นหมดชลวกแต่ว่าอนุข้ออันนี้เรานะ ก็แล้วแต่ว่าของเนกนาเวียนเหมาะนะ ได้โยมก็นังเหมาะติดมาอย่างของตามาก็นังเหมาะติดมาอย่างลูกเตะเอาก็นังเหมาะติดมาอย่าง สังสมโมมันได้เคลียร์อยู่นะ น้องอ้อยมาเด้งในตามาก็เกิดแต่มันบานน้องอ้อยตามาเด้งในเกิดโยมก็บางทีก็เกิดแต่มันบานเองมันสังสมโมได้โยม โยมมันสังสมโมได้ตามาก็ต้องเด้งในตามาก็แต่ยากนะอยู่นะ นอกจากโยมหนึ่งสดับไปเรื่อยสดับไปเรื่อยที่ต้องพิจารณาเมื่อโอ้ลูกมหาปริญโมจะปฏิบัติโมจะบเด้งอย่างแก่เองก็ต้องบานความรู้จากจุดนี้นะ ส่วนญาติโยมหนึ่งปฏิบัติบานสำนักก็แล้วแต่บารมีของโยมกำลังของโยมอันนี้ก็โยมก็ต้องมือกำลังคนเอง ตัวนาเวียพอนบาน ตัวน้ำเธอคนเองลำบากนะปีกนะ เวียก็สมาธิหนึ่งโยตดัดแปลงตัวประยุกต์นะแต่มาแค่ปรับทางธรรมารีนโมอย่างแก้ปฏิบัติโมอย่างแก้ธรรมาเด้งอย่างแก้ธรรมาก็ต้องเธออย่างแก้ต้องโซดอย่างแก้ นะ พัฒนาการเนี่ยตัวเรื่อยๆเป็นตัวทำมุกเพราะเอมันบานชบเราแต่ ได้แดงหรือว่าปอนแดงเป็นการพัฒนาปรับปรุง ว่าไปเตือนยุคเตือนสมัยเตือนเหตุการณ์ นะเองโยธรรมะอดีตมาแก้ปัจจุบันเรียกกับมันโจรเนี่ยอยู่นะเพราะปัจจุบันเราทำไมเรียกโมเจริญนะ อดีตเรียกพอต่อไปเพื่อตัวเองมาเชื่อมต่อเนี่ยมาเปรียบเทียบ นะเรื่องนี้อดีตกีทายอย่างหน้า กิโซดอย่างหน้า ครูบาอาจารย์นำเธออย่างนั้นปฏิบัติมาอย่างนั้นปัจจุบันไม่เกิดอย่างหน้า เรื่องมวยเนี่ยด้วย และอนาคตนั่นเกิดอย่างหน้านะ อย่างเธอได้เดียวถ้าได้เดียวโนบ้านตี นะเคยได้อยู่ นี่คือบางอย่างเองต้องอยู่เอาไปเรียม มาเปรียบเทียบมือทา วัดเอง นะเพเดิมก็อย่างหน้าอดีตนะ ปัจจุบันก็อย่างหน้าอนาคตก็อย่างหน้าเวียนเหตุปัจจัย โมปินาตัดเกิดอย่างแก่บานเคยเดี๋ยวเมียนเหตุเมียนปัจจัยมีเมียนวันเตวันโม นะ มันนี่เองก็ได้ขเนีย เองนังจูนังเกีย วิก็เมียนเหตุเมียนปัจจัยเลย ที่เธอไว้เกิดเนื้อไม่เกิดนะ มาเองเธอเหตุปัจจัยเจียไปก็นังเกียเธอเหตุปัจจัยมันเจียไปก็นังมันเจียตามโม นะส่วนเวียนนังเดินหรือนังยูดก็แล้วแต่เหตุแต่ปัจจัย เธอสำไงเธอดูเธอเรื่อยๆกำลังไม่เจริญ เองเลยแต่มาโสดบางทีก็ชั่วโมงบางไงเนาะคือชั่วโมง พี่ชั่วโมงเจียงก็มี การที่บานโสดจนเจริญ ไปเมียนกำลังอนุภาพและเจโยมเธอการใช่ไหม เนี่ยมวยเธอมาไงมาชั่วโมง ก็พอหมดกำลังมันมีกำลังเธอ อย่างหนักแล้วบันมาไงปีชั่วโมงใบชั่วโมงบุญชั่วโมง นะอย่างหนักแล้วบันดอกชั่วโมงเคยดิ ทั้งที่วิเลียเมียนมาเพบนชั่วโมงในเนียมาไงมาไงยมมายม แต่ว่า แต่ละเนี่ยนี่มันสามารถที่เธอ ปนเนียบานนะเธอบานแต่คละเจริญคละนะแล้วแต่ความถนัดความชำนาญแล้วก็มันบานเธอเรื่องมือเนี่ยพอ ต่างคนก็ต่างเธออนุคลานี่คลา นี่คือ ความประสิ่งเนี่ยโยมความแตกต่าง กันมันได้เนียกันด้วยมันเธอได้เนีย มันกึดได้เนียอยู่นะ มันเด้งได้เนีย ทั้งที่มันเองมีก็มีหน้าที่ เจริญอย่างทั้งที่เอง ต้องรับผิดชอบเจริญอย่างต้องบริหารจัดการเจริญอย่างชำนาญมันได้เนีย ชำนาญอย่างมาเริ่มนะ หรือว่าเนี่ยนักรักชำนาญเจริญอย่าง โลกสองก็ได้เนีย เรียนโมได้เนียบางทีชำนาญมาได้เนียปฏิบัติโมได้เนีย มันเก่งได้เนียเก่งอย่างมาเริงหรือว่าบางครั้งคือเก่งเจริญเริงนะ นี่คือ มาญาติโยมมีปัญญามีความรู้มีความเข้าใจเฮ้ยมันไม่เป็นเรื่องยากเลย อ่ะพงยากคือพงมาเด็กอยู่ มันเด็กน้อยโลกไว้โซนอย่างแก่โซนไว้เจริญเลยด้วยความมันเด็กอยู่ นะพี่ก็สงสัยเรื่องปกติ นะ ปกติก็ต้องสงสัยเลย นะ เพราะว่า มันเองโดยธรรมชาตินะ ไม่ต้องสงสัยทุกสันอยู่นะสงสัยแต่เบียเมนเต จองในเหตุผลบางทีอธิบายก็มันเข้าใจแต่โจรมันดอก นะเพราะว่ามันบันเราสภาพ ของตมานะ ก็ตมาพยายามปรับถาโยมโยมอย่างนี้แต่ตมาเกิดอย่างนั้นเรียนวันปฏิมาปฏิบัติวันปฏิมาแล้วโยมอย่างนี้แต่ตมาเกิดอย่างนั้น มาโยมมันบานเรียนวันปฏิมาปฏิบัติวันปฏิมาโยมอย่างนี้แต่ตมาเกิดอย่างนั้นเพราะโยมโยนมันดอก ต้องสมโมบันไดเนียนะนี่คืออญาติโยมบันเข้าใจแต่บางอย่างนี่ แต่โยมคนเองก็ประมาณมันบาดนะตามมือแต่ละเนี่ยแต่มาก็พยายามมือโยมเนี่ยโยมสรกมือเนี่ยขึ้นมันได้เนียเด้นะแต่เนี่ยมือเนี่ยบางทีในนอกขึ้นอย่างแก้อย่างนี้ขึ้นอย่างจ้อ เวียประโดตลอดเวียประโดตลอดอนิจจังเวียมันแน่นอน ในเมื่อเวียมันแน่นอนมันอยู่เสด็จในความมันแน่นอนแม่นะ นะเองเข้าใจในความมันแน่นอนเองก็เลยถ้าจะเจ้งเราซื่อๆนะ ได้ติดมาโซนสมัยนี่ไงจอ YouTube นะ บานปีเปิ้นยังคลิปไว้สมัยนี้อยู่นะ ต้องสวดมนต์คลาต้องกิจกรรมมนุษย์คลานี่คลาเวียนหนึ่งเมียนประโยชน์ คลาวาโยมนะ โยมกินเมียนบนบารมีกี่บันสดับอย่างนักละที่ก็สามารถต่อบานนะ อย่างนักละก็บานสดับในเรื่องก็ต้องสดับตัวเรื่อยๆนะศึกษาตัวเรื่อยๆจนปัญญาเกิดหน่อยดอลไงเวีย พอดอลไงเวียโยมเรียนแต่โอ้เองอุตสาห์สังสมโมหนอ สังสมโมรุย มันบ่ขึ้นพอตามกรอยตันโยมบัดเลยน้ำเมียนกำลังนะ ของตามาได้เคลียมันก็ตาคนเองโมดัลเลยนะเพราะว่าตามาเธอปฏิเรียนปฏิบัติเธอเป่ง เธอเป็นกำลังนะเธอหมดกำลัง นะไม่เองเธอแต่งตัว ตัวยากนะเวียบานแต่เวียบานมันเจริญนะเวียกรอบานพอลนะ มาโยมกระใจอย่างก็ต้องบาน เด้งแต่โอ้ ลูกเกิดอย่างหนาในระดับนาเหยเต้าดัลนาเหยเอกโนดัลนาเหย นะ น้องอ้อยบานครมในเรื่องมีค่อนข้างจะยากก็แห้งชะงายแห้งครมใน นะมันเข้าใจเพราะว่าเราเนี่ยมาบอน ในเองพอโจรดัลเวียก็พอแต่เข้าใจมาโจรมันดัลอยู่อัลบั้มมือมันเคยจับมันไปควักหนอ จนครบในพัชรินดาวโอ้ขนาดพนึกพเนควักยังสดับเรื่องยังรับบาดมันพเนกมันควักกันไอ้มันเรื่องเนี่ยเคยเตะ ไปควักทางจัดทางวิญญาณนั่นน่ะพเนกข้างกราวก็เรื่องปกติอยู่ประการมาอยู่ด้วยกับมันสภาพให้เสื่อม แต่เขาควักทางจัดทางสติปัญญาเนี่ยให้ เวียเกิดควักข้างกระนอง นะ พอเองปฏิบัติตัวเรื่อยๆเวียกันกวยสลักกวยเบิกนะจากขวักให้กวยบัดขวักนะ พอบัดขวักก็บัดสงสัยแต่โอ้เรื่องตัวเองเคยเข้าใจอย่างจออย่างแก่พอมาเคยมันเต้นเรียกมายากนะเคยเด็ทั้งที่เรื่องมวยเรียนด้วย นะ สุดท้ายที่บนกศลที่ญาติโยมบรรตักมาตั้งจัดเถิงเนี่ยก็มรมเนี่ยกตบะเดชาพลวปัจจัย จูนอยญาติโยมจงสมความสุขความเจริญนะโยมเองเจริญ แล้วที่บนกศลเนี่ยเทวดารักสรรพสัตว์ทั้งหลายวิญญาณบรรพบุรุษทั้งหลาย ครูวิญญาณครูบาอาจารย์ทั้งหลายบรรณโมทนาบนกศลครูเนียเทิน สำหรับนางเปียนเนี่ยโยมมาบริจาคมาเปื้อน31 ปีพรำสตางค์ อย่าเพียนโมติด ที่ประมวยนะก็ นะ ที่ชั่วพัง นี่ชั่วรูปนี้ก็นี่ของใหญ่อย่าเพี้ยนนะ จาก30นะก็ มาเปื้อน 39แล้วมาเปื้อน9มาเปื้อน ประมูลมาเปื้อน เกิด30ไหมนะ36 37นะ เปิ้น37ไหมนะ25นะเพราะว่าบวกติดประมวยเนาะ นะบางคน37นะ25สตางค์นะไงเนี่ยนะ